โอเคครับ จะต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสอนดาวน์โหลดเกม นารูโตะชิอนิเมะนะครับผม เป็น mod Dark นะครับผม เพราะว่ามันจะมี KPK นะครับ มันจะมีแค่อันนี้นะครับผม ก็ ถ้าไม่ว่าอะไรก็เริ่มสอนดาวน์โหลดแล้วครับผม กดไปที่ KPK นะครับ ก็มีช่องคนหนึ่งนะครับ ก็มาขอตอนเมื่อวานนะครับ มาสอนดาวน์โหลดเกมนี้นะครับ มันเพิ่มตัวละครมาด้วยนะครับผม มาลองดู แล้วก็รอสักครู่ก่อนนะครับ รอแป๊บเดียว รอแป๊บเดียวนะครับผม มันจะเพิ่มตัวละครนะครับ กดเข้าไปนะครับผม กดติดตั้ง เดี๋ยวรอมันโหลดก่อนนะครับ รอสักครู่นะครับผม แป๊บเดียวนะครับ เพิ่มตัวละคร มาเยอะจากในเกมนะครับผม รอสักครู่ก่อนนะครับ แป๊บเดียวนะครับผม รอแป๊บเดียว รอแป๊บเดียวนะครับ ก็รอสักครู่ก่อนนะครับผม รอติดตั้ง 5 นาทีนะครับ รอแป๊บเดียวนะครับผม โหลดเสร็จแล้วแล้วก็ เข้ามาในตัวเกมได้นะครับผม เอากดเปิดนะครับผม ชิบหายเลย อันนี้นะก็เข้ามาแล้วจากนั้นก็ กดสตาร์ทนะครับผม กดไปเลยครับ กดมาแล้วก็กด free battle นะครับผม กดเข้าไปนะครับ อันนี้เขาจะมีเพิ่มตัวละครมานะครับผมนี่มีนารูโตะ มีซึนะนะครับผมนี่ แล้วก็มี โอโนโกะแล้วก็มีมิโนริยะนะครับ แล้วก็นี่ แล้วก็มีเคียวเลิฟฟี่นะครับผมนี่ นี่นะอันนี้มีคาบูยะนะครับผมนี่นะเพิ่มตัวละครมาแล้วก็มีเอ็กซ์ต้านะครับผมนี่นะ มีนารูโตะจิ้งจอกเข้าหาง แล้วก็มีโจทาโร่นะครับนี่นะมีซาสึเกะด้วยมีอิจิโกะแล้วก็มีเคียวแบล็กนะครับผม นี่นะ นี่นะแล้วก็มีอันนี้เข้ามาใหม่นะครับผมนี่ แล้วก็มีไอ้นี่นะแต่ผมรู้จักนะครับผมอันนี้ก็มีลูฟี่จาก วันพีซนะครับผมแล้วก็มีคารากินะครับผม คารากิจริงๆนะครับผมนี่นะแล้วก็มีไอ้นี้ มันจะมีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวขอเล่นไอ้นี้ครับผมเป็นเคียวแบล็กนะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็ไม่ต้องรอเสียเวลานะครับมาต้องสู้กับใครก่อนเดี๋ยวไปกับใครท่านเราไปกัน3คนนะครับ มาแล้วครับผม นี่แน่ มา เดี๋ยวขอให้โหลดไปก่อนก็ขออภัยด้วยครับโอ้ยเจอคามุยะซะแล้วโอ้เจอกับเทพอสูรกับโจทาโร่มาเลยก็มาดิครับโจทาโร่เหรอเฮ้ยคามุยะโอ้ยโอ้ยใช้น้ำแล้ว เอ้าชิดหายเราโดน คามุยะกับไอโจทาโร่เล่นนานผมสักทีเลย ทำไมมาแกร่งมาจัดไหนวะเนี่ย เอาเฮ้ย ต้มลงก่อนหลบก่อน หลบก่อนหลบก่อนนี่โดนเข้าไปนี่ นี่เอาเว้ยเราเฮ้ยเจ็บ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  เฮ้ยอ้าวชิบหายโดนซะแล้ว กูจะสู้กับโจทาโร่ให้ได้เว้ย มันอยู่ไหนโจทาโร่อ้าวหลบก่อนหลบก่อน โจทาโร่อยู่ไหนโจทาโร่อยู่นี่เหรอ โจทาโร่มานี่เลยอยู่นิ่งๆไม่ต้องหนี อ้าวเฮ้ยเอาเว้ยชิบหายโดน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 เอา โดนเลยเต็มเต็ม มาดิ มันอยู่ไหนโจทาโร่โอ้หลบก่อน เอ้ยกูไปเล่นไอ้ลูกกระจอกแบบ ถอยไปดิอย่ามาเกะเอา หลบก่อนหลบก่อน เอาเว้ยอย่าตามนะเว้ย เอาเว้ยอย่าโดนดิ ไอชิดหายโดนเลย กูจะสู้กับโจทาโร่มันอยู่นี่เหรอนี่ นี่นายกูสู้กับคามุยะลองดูเอาเฮ้ยโดนโดนไอชิดหายโอ้ what the fuck มาดิโอลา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 ใช้หมายเอาเฮ้ยโดนผิดทางชิดหาย ขอบใจที่มาช่วยนะเว้ย เฮ้ย เห็นออบฉายมาเลยดิเคหลบก่อนหลบก่อนมันมีสายน้ำด้วย เป็นสายน้ำมังกร มาลองดู เพิ่มตัวละครมาก็ เล่นสนุกมากนะครับผมโอ้โหชิดหายโดนโดนโดน เอาเว้ยเอาเราโดน ที่เหลือจากการด้วย ฟื้นชีวิตแล้วไปลุกก่อนลุกก่อน ลุกก่อนแล้วหลบยังไงครับผมเฮ้ยกูสู้กับไอ้คามุยะเฮ้ยลุกเหรอลุกเหรอ ลุกใช่ไหมเอ้าชิกหายโดน ลุกก่อนลุกก่อนเอ้า โดนเลย กูจะสู้กับเรียกออกมาไอ้โจทาโร่มันอยู่ไหนโจทาโร่โจทาโร่ มาโจทาโร่เมื่อกี้ผมเพิ่งทำคลิกมานั่นเอง นั่นเองเลยอ้าว เฮ้ยเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้ นี่นี่ นี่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 มาเลยโจทาโร่โจทาโร่เหรอมาดิครับก็มาดิโจทาโร่โอ้ชิบหาย เพิ่มเติมยาก่อนเติมยา เฮ้ยไม่ได้เล่นกับแกเว้ยอ้าว แล้วมันโดนเฉยเลย กูจะฆ่าจัดการโจทาโร่ไม่ได้จัดการแกเฟ้ย ลุกก่อนลุกก่อนมีสายน้ำเอ้าโดนธาตุดาบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาด้วยมา นี่เลย นี่เอาเรียกออกมาก่อนมา เรียกออกมาเอาเว้ยโดน ไอชิดหายโดนเลย โอ้ยอย่าโดนที่กูเซ่ เอาลุกก่อนลุกก่อน มาโดนเข้าไปนี่โดนเข้าไป นี่เอาชิดหายโดนครับผม เอา มันเพิ่มอีกนิดนึงก็ ขออภัยด้วยนะครับ มาดิ เอาอย่าโดนดิฝังทางจังมัดเลย เอาเฮ้ยลุกก่อนลุกก่อน เดี๋ยวขอชาร์จก่อนชาร์จเติมยาก่อน เฮ้ยมีหมอบดำด้วย ขออีกทีมาดิก็มาดิครับนี่ตัวเล็กจะทำอะไรข้าได้ ได้ต่อสอมนะเฟ้ย เอาละ ขอหลับไม่สบายนะ เดี๋ยวขอจัดการเดี๋ยวตรงนี้มาผิดทางแล้ว หลบก่อนหลบก่อนอ้าว โดนเฉยหลบก่อนเติมยาเติมยา เติมยาก่อน โจทาโร่มาแล้วเหรอมาแล้วเหรอ เฮ้ยโจทาโร่จัดการโจทาโร่ด้วย โอ้โห มาดิก็มาดิเอาเว้ยโดนเอาเว้ยโดนชิดหายชิดหายอ้าว ชิดหายมันโดนทำอะไรเนี่ย มันจะโดนทำอะไรวะเนี่ย what the fuck มึงรอบสุดท้ายนะครับผมมาดิ มึงอยากโดนมากใช่ไหมอยากโดนมากใช่ไหม มึงตาย ก็มาดิไปลุยเลยจัดการมันโดนเข้าไป คามุยะเหรอเอาเว้ยใช้คาราโดคาราโดโอ้โหสายฟ้าเปรี้ยง ชิดหายโดนเข้าไป มันเรียกตัวไอ้นี่มันเรียกตัวอะไรมาแล้วครับผม เมื่อกี้ผมไม่รู้ไม่ได้ไปดูในซีรีส์นะครับผม โอ้โหโอ้โหโดนหมุนโดนหมุน เอาเรียกคาถามาอ่านหนังสือก็เรียกคาถาจริงด้วย คามิระโดนแล้วทำดีมาก โอ้ยได้เท่าไหร่มากูได้ต่อ3โอ้ยได้ต่อ2มันอยู่ไหนวะ จะรอแชร์ใช่ไหมเนี่ย มาแล้วเหรอโจทาโร่เหรอมาดิครับโจทาโร่ ก็มาดิเอาเฮ้ยโดนไอ้คามุยะคามุยะ ดูก่อนดูก่อน เอาชิบหายโดน มาดิคามุยะมึงโดนใช่ไหมได้เดี๋ยวผมจัดให้ มึงก็โดน ใช่ไหมได้ครับ มานี่ก็มาดิมึงก็โดนเหมือนกัน เอาเฮ้ยไม่โดนหรอกไปดูก่อนแล้วกันเอาเฮ้ยหลบไม่ทัน เติมยาก่อนเติมยา เติมยาไม่ได้เว้ยเอาเว้ยหลบก่อนหลบก่อน เฮ้ยเฮ้ย มึงถอยไปในคามูยักษ์เหรอเอา เติมยาก่อนเติมยา เฮ้ยใช้ข้าไปตาอะไรก็ได้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูจัดการไอ้โจทาโร่ บอกแล้วอย่าตามมาอย่าตามมาโถ่เอ้ย โดนมันไส้เลยกวนเฮ้ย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 ไอพลังมังกรมันช่วยจัดการไอ้ที่ลูกกระจอกมาด้วย โอเคเฮ้ยได้ต่อ3นี่เฮ้ยสุดยอดมากชิหาย ก็โดนเข้าไปก็มันเพิ่มตัวละครด้วย กูนี่หัวแหลมนะครับผม มาโจทาโร่โจทาโร่เหรอเอ้าโดนไปแล้ว มา ก็มาดิครับ มันอยู่ไหนเปิดเสียงนิดนึง เอาโดนเข้าไป เปิดเสียงนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะครับมาเด็คามุยะฉันไม่จัดการแกนี่ล่ะ เพราะฉันน่ะนี่คือพลัง100%โจทาโร่มาแล้วเหรอ มาเล่นกับฉันหน่อยสิเอาชิหายกูโดน ตายเลยเต็มเต็ม นี่แน่ตอนนี้เราทำคลิปโจทาโร่2ตัวมาตอนเมื่อวานนะครับผมที่สู้กับลีโอไปนะครับ อ่ะ เอาเว้ยไปหรือเปล่า เอาเว้ย เอาชนะนะครับผม โอ้ยกูชนะสักที จบเร็วจังนะครับผม ก็เป็นไงบ้างครับจากผมเกมนารูโตะชิอนิเมะนะครับเป็นโหมด Dark นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับก็จะได้มีกำลังใจให้ทำคลิปนะครับผมชอบเกมนี้มากนะครับผมแล้วก็ขอสักคลิปนี้เข้ามาเจอกันใหม่นะครับผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ